2 4 6 8 บน 2 4 6 8 หมุน 2 กระดิกนิ้วพร้อม 4 2 วาดผ้าหนา
กระดิกนิ้วกึ่ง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 
ผ่านหน้าหมด ไป อันนี้ไม่สูงนะ อันนี้ระดับไหลระดับไหลไม่สูง
กระดิกนิ้วสิบอ
บ่สูงบ่สูงบ่สูง
กึ่ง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 
เปิบวาดออก ไป
ยิ้มน้ำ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 ยิ้ม
6 7 8 ไป 2 ต่ำสุดเลยต่ำระดับหัว อันมาล่ำ
เสื้อสีฟ้านั่งลงเนี่ย เธอ อะตอม
เสื้อสีเหลืองนางลง
ยูกิ เสือลายคนแรก เธอน่ะคนแรกมีคนต่อไปอยู่ตีนะ
เสด็จพักเพลงนี้เด้อเออคันนี้สังอมในของกูอย่าแปลกเด้อกูจะเปิดเพลงนี้นอน
ต้นกล้า นั่งลง พี่เติ้ล
บ่แม่นว่าอันนั้นได้
นั่งลง
คือต้องจำเนื้อ
กูลองเท่นไหนอยู่เดี๋ยวนี้แต่กูฟัง
คือต้องจำเนื้อคือบ่ขึ้นมาเต้นนะ
ตี
ไม่ได้ชักดอกจะผากกูยี่ตอกับเลย
นั่ง
เอิญน้องมาคุยเสีย
ไอ้ ตีนั่ง
อัลบั้มใหม่เอิญน้องมาเพลงข่อยได้นั่น
จีอานั่ง
แต่เคยคนนี้ขอทำดีให้เธอสนใจ
เจมส์นั่ง ฟิว นั่งไม่ใช่เกม ฟิวนั่ง คนที่เดินออกก็คือผ่านพม่าได้ไหม แล้วคนที่นั่งยืน
ลูกกูสี่คนกันอยู่วงสอง
แล้วก็แทนหนาบนเลย
เปิดวงกูสิบ่เบิดหลาย
บ่มีเหมือนบ่มีเออ เมาอยู่ห้อง
แต่สร้างกูไปเยี่ยมให้มันแล้วกูไปเอาหลังมันข้างหลังหาหลายกว่านั้น
ยิ้มไทยให้ยิ้มไทยรูปซื้อเด้อ
เปิดเพลงอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
คิดแน่โอ๊ย
มานาน้ำมานาน้ำน้ำ
มาไหนมา 2 4 6 8
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วยยิ้มหวาน
อันมาลดหุ่น หาโลคันรถหุ้นอีกหาโลเนี่ยมีแต่งหน้าให้
พักก่อนบอกหาโลเนี่ยเพิ่มหาโลครับ
คันแต่งหน้าคันรถหาโลมีแต่งหน้าพี่ไทยโปสเตอร์ให้บอเงินเลย โปสเตอร์ที่ไทยบ้านเดือนกันยา รถมา
เอาทีมพระเอกก่อนทีมพระเอกก่อน
ตรงไอ้ตัวเมื่อไปยังได้พยายาม แข็งแรงนี้เป็นผู้ชายนะเว้ย
เป็นผู้ชาย
กูงึด
แต่นั่งขอได้นี่
พี่
นั่งขอรีบเลย
ไม่ได้เกณฑ์รับก่อนเนาะก็ไม่เกณฑ์ลูกก่อน 2 4 6 7 8 ไป 1 2 4 6 8ไปล่างล่าง บน ไปตรง แขนยัดตรงก่อนเอ้ย ยัดแขนยัดตรง
ชื่อเขาไปถึง
ก่อนนะทะเบียน
แล้วก็ตั้ง
ไป มือหนึ่งสีที่นี่เด้อ
เมตรจัดการมันแล้ว
เอมี่มาเร็ว มาเมียหน่อยมาเร็ว โอ้อันนี้ผมเลย พี่หัวแบบ อีมี่งาม อ่อน
ไก่
โอ้
มีมาไงผม
ไม่ยกสูงแล้วเนี่ยละอันลาบไร
หันไปใส่ของเขา
ไปเริ่ม ไปตรงเริ่มโหน สอนมึงอย่าง
เว้ยมาทำอื่นเตา
เป่า ขัดเป่า
เป่าผู้ไหน
มีเนี่ยเป่าแล้วเอาผู้ไม่แล้วกันจะโอ๊คหาอีกมาเนี่ย
มาไกลใหญ่
พอแม่คนละทางแล้วจะมี
ไม้ไทยมีตามซอง เต มองดูผิวเผิน
8 2 4 6 3 8ไปตรงยัง 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5
มาศิลปินมา
ย่างให้มันเสียชื่อเสียงแม่ด้วยลูกลูกทุกคน
ก่อนค่ะ
สู้นะ ขัดใจเรื่องกูบ้าตัวนอนนั่น
ถ้าศิลปินสอบได้มันไม่ยิ่งมีตัดผมมันน้มออก